รวมเพื่อนวัย สามสิบ ไปเที่ยวกัน Ep2 จะเป็นไงไปดูกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ป่าเหมี้ยงนะครับ จังหวัดลำปางอำเภอเมืองปานเหมือนเดิมที่เดิมเลย แต่วันนี้จะมีเพิ่มเติมก็คือการรีวิวพิซซ่าอ่ะเอ้ยลืมอู้กำเมือง คือวันนี้น้องจะมีรีวิวพิซซ่า แล้วก็มีอ่ามีเมี่ยงโอมากาเสะอันอันอันนี้กำลังแบบชิคๆคูๆกันอยู่นะครับโอ้ยเท่มาละนี่นี่นี่พิซซ่านี่อูสีเหมาะอยู่โอ้ไม่ใช่สีเหมาะน้องไปจิ้มมาแล้วมันล้ำอยู่ล้ำล้ำล้ำขนาดเลยเจ้า อันนี้ก็คือมาต่อกันที่บ้านใบเมี่ยง คือสามารถ search ได้เลยนะครับมันคือมันจะเป็นร้านอ่าข้าวซอยข้าวซอยเขาแซ่บอยู่นะ มีเนื้อมีไก่อู้ ปัดตตตตตโอ้โหสีเหมาะโท นี่นี่นี่แล้วคือแบบ relax ชิวๆอ่ะแบบอากาศเย็นๆนะฮะสุดยอดนี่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 เจ้คนนี้คือแบบมีใบเมี่ยงขายเอ้ยไม่ใช่ใบเมี่ยงเขาฮ้องเมี่ยงโอมากาเสะคำนี่คือแบบแปลงครับแต่ว่ารสชาตินี่น้องแบบ แล้วแล้วแล้วแต่คนนะแบบบางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่ว่าน้องว่ามันมันก็เหมาะอยู่อะมันมันก็มันก็ใช้ได้มันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆอยู่มันก็เป็น new experience ใหม่ๆอยู่ฮะเว้ยแล้วนี่ก็คือแบบก่อนกลับมาน้องก็แบบ relax อะครับก็คือแบบอยากจะอ่าแนะนำทุกคนนะครับก็คือโอ้ไปไปแอ่วกันเตอร์ไว้นี่คือแบบมันมันจะหาแอ่วกันง่ายเนอะคือแบบพยายามรวมหมู่เปื่อนโอ้ยอู้อู้ประจันแล้ววันนี้ก็ขอลากันไปก่อนอ่ะงงแล้วกันจู่ๆก็จบเลยคือน้องไหวแล้วครับไว้ไปแอ่วทริปไหนน้องจะมารีวิวคือพอแฮมเตือนเนอะบ๊ายบายครับผม